สวัสดีค่ะ ก็วันนี้สอบ IELTS มาเสร็จแล้วอะค่ะ ก็มาเรียนที่นี่เพราะว่าเหมือนเพื่อนแนะนำมาจะไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษอะค่ะ แล้วก็เพื่อนสอบได้คะแนนถึง requirement ของมหาลัยเลยก็คือได้เจ็ดค่ะ ก็เลยอยากมาหาที่เรียนบ้างเพราะว่าเหมือนเคยสอบมาแล้วก็คะแนนยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ก็เลยมาเลือกเรียนที่นี่ แล้วก็หลังจากมาเรียนที่นี่ก็เหมือนแบบที่เรียนก็จะเหมือนแบ่งการเรียนแบบแยกออกเป็น skill แบบละเอียดอะไรเงี้ยค่ะ โดยเฉพาะ writing เพราะว่าจุดอ่อนก็คือ writing อะไรเงี้ยค่ะ ก็ส่งการบ้านมาเยอะมากค่ะ แล้วพี่เขาก็ตรวจให้ทุกจุดจนเหมือนแบบได้คะแนนจนถึงที่ต้องการ ส่วน part อื่นๆก็ยิ่งเพิ่มคะแนน up overall ขึ้นไปอีกอะค่ะ ก็เลยคิดว่าตัดสินใจถูกที่มาเรียนที่นี่ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้มาเรียนที่ Good Language นะคะ คอร์ส IELTS for you นะคะ ก็คือเหมือน จะใช้ผลสอบ IELTS เพื่อไปเรียนต่อ ก็เลยมาลงเรียนคอร์สที่นี่ถามเพื่อนมาเพื่อนก็แนะนำมาค่ะ แล้วพอได้มาเรียนจริงๆก็คือรู้สึกว่าเราได้พัฒนา คะแนนเราก็ดีขึ้นทักษะต่างๆ หรือว่าเคล็ดลับหรือว่าทิปต่างๆ ก็ได้จากที่นี่ค่ะ อย่างเช่นก็คือจะเริ่มตั้งแต่ part เขียน part เขียนก็จะเรียน จะเรียนเหมือนวิธีการเขียนคือเราอาจจะจะมีคำหรือว่าจะมีประโยคที่ มันโอเค หรือว่ามันสวยที่จะใช้ในการเขียนสอบ แล้วก็จะมีไอเดียจากหนังสือที่พี่เขาให้ไป เราก็อ่านไอเดียตรงนั้น แล้วเราเวลาบางเรื่องที่มันคล้ายๆกัน ก็จะได้เอาไอเดียตรงนั้นไปใช้ได้ค่ะ ส่วน part ฟังก็คือ ก็คือจะได้รับจะได้ทำข้อสอบจริง ๆ เลยตอนฟัง แล้วก็พี่ก็จะสอน trick ว่าให้ฟังตอนตอน keyword อันไหน คือตอนตอนไหนที่ควร ห้ามหลุดนะ ขีด keyword คำนี้ไว้ ถ้าเจอคำนี้ใกล้ๆก็จะเป็นคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันทำให้เราได้ได้รู้ trick มากขึ้น ส่วน part พูดก็คือได้เรียนกับอาจารย์ที่เป็นทั้งอาจารย์ฝรั่งทั้งคู่เลย ซึ่ง ก็เขาก็จะสอนจะให้เราได้คุยจริง ๆ กับบางครั้งก็คือได้คุยกับเพื่อนหรือว่าได้คุยกับอาจารย์เองอะค่ะ แล้วเวลาเราพูดแบบพูดไปบางทีมันก็จะมีคอมเมนต์จากบางทีจากเพื่อนร่วมห้องเราด้วยหรือว่าจากอาจารย์ด้วยค่ะ ส่วน part กีฟังแล้วก็ part อ่าน คือ part อ่านด้วยความที่ว่ามันมีสาม passage ในการสอบ มันก็เลยทำให้บางครั้งเวลาเรามันไม่ทัน เพราะว่าหนูเคยไปสอบก่อนหน้านี้ แล้วก่อนที่มาเรียนที่เนี่ยค่ะ part อ่านจะทำไม่ทัน แต่พอมาทำที่นี่ part อ่านมันดีขึ้นมาก เพราะว่าเมื่อก่อนครั้งที่แล้วที่ไปสอบได้ part อ่านประมาณ ห้า หรือ ห้าจุดห้า ประมาณนี้ค่ะ แต่ครั้งนี้ได้มา เจ็ด ก็คือเหมือนเรารู้วิธีมากขึ้นว่าต้องดูแค่ตรงไหน keyword มันไม่ใช่ว่าต้องไปอ่านทั้ง passage อย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราได้รู้ trick มากขึ้นก็ขอบคุณพี่ๆเขาทุกคนเลยค่ะ ที่ช่วยให้ผลสอบ IELTS ออกมาโอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงความประทับใจที่ได้มาเรียนคอร์ส IELTS กับทางสถาบัน Good Language นะคะ คือที่ชอบที่นี่คือเริ่มจากหนังสือก่อนเลยคือหนังสือเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น part แต่ละ part มี ที่ในหนังสือก็จะมีเกี่ยวกับ reading speaking อะไรก็ทุกอย่างก็มีครบหมด แล้วก็นอกจากนั้นที่ชอบที่สุดในหนังสือคือพี่เขาจะรวบรวมพวกหัวข้อต่างๆ ให้เราใช้อ่านเก็บไอเดียสำหรับ ก่อนไปถึงวันที่เราสอบจริงอะค่ะ อย่างถ้าเป็น speaking เนี่ยก็จะมีหัวข้อตัวอย่างคำถามให้เราลองอ่านดูว่าเอ่อคำถามประเภทนี้เราควรจะตอบยังไงเพื่อได้ให้คะแนนตามที่เราหวังไว้ คือมันจะมีสรุปไว้ด้วยว่าเออการตอบคำถามลักษณะแบบนี้คือจะได้ band เจ็ดนี้เราก็สามารถใช้อ่านเก็บไอเดียได้นะคะ ส่วนการเรียน speaking ในห้องคือจะมีทั้งคุณครูชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ในคลาสก็จะมีเวลาให้นักเรียนในคลาส ฝึกพูดกันกับเพื่อนๆในห้องรวมถึงฝึกคุยกับอาจารย์ชาวต่างชาติ แล้วก็มีการสอนฝึกออกเสียงว่าเราควรจะออกเสียงยังไงให้ถูกต้อง เพื่อจะทำให้เราได้คะแนนที่ดีขึ้นเวลาไปสอบอะค่ะ ก็ถ้าอย่างเป็น part เอ่อ reading ใช่ไหมคะ ทางคุณครูก็จะมี passage ให้เราซ้อมฝึกอ่านในจับเวลาในคลาสเรียนแล้วก็จะมี การสอนว่าเออจริงๆใน passage ที่เราอ่านเนี่ย คือเราต้องจับให้ได้ว่าคำถามข้อนี้มันอยู่ตรงไหนใน passage ทั้งทั้งที่คำถามนั้นเราอาจจะตอบว่าเป็น no หรือเป็น yes แต่สุดท้ายเราก็ต้องหาให้เจอ พี่เขาก็จะบอก trick ว่าเออเราควรจะอ่านประมาณนี้นะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ดูว่าส่วนไหนของ passage คือจะใช้ตอบคำถามในข้อไหน มันก็จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะต้องตอบ no แทนที่จะต้องตอบ yes เนี้ยค่ะ แล้วก็ส่วน part listening นอกจากจะฝึกฟังในคลาสแล้วเนี่ย พี่เขาก็จะมี trick เพิ่มเติมให้อย่างเช่นว่า ช่องเนี้ยเราควรจะเติมคำที่เป็นประเภท noun หรือว่าเป็น verb มันก็จะช่วยได้ในกรณีที่เราตอนสอบเนี่ยเราหลุดหรือว่าฟังไม่ทัน เราก็สามารถที่จะเดาได้ว่าเออจริงๆตัวเนี้ยควรจะต้องเติมคำประเภทไหนเข้าไป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เรา เอ่อลดความเสี่ยงที่จะตอบไม่ถูก แล้วก็นอกจากนี้นะคะ พี่ๆเขาก็ มี trick อย่างอื่นเพิ่มเติมเช่นตรงส่วนนี้ควรจะต้องเติมเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นหรือเปล่า ถ้าเป็นชื่อคนอย่างนี้ให้เราระวังไว้ว่าเป็นชื่อคนชื่อสถานที่อย่างนี้ค่ะ ก็ส่วน part writing นะคะที่เขาก็จะ สอนแบบมีเป็น pattern ให้เราดูว่าถ้าตอบคำถาม การเขียนในประเภทต่างๆเนี่ยควรจะเริ่มต้นยังไง แล้วก็ส่วน body ของ essay ที่เราจะเขียนนะควรจะเป็นยังไงรวมถึงส่วนของ conclusion ก็จะมีเป็น pattern ให้เราจำซึ่งมันก็จะทำให้เราประหยัดเวลาในการเขียนได้มากขึ้น คือสามารถอ่านโจทย์แล้วก็นึกนึกภาพตามได้เลยว่าเออที่เรียนมาเนี่ยคือเป็นแบบนี้เราควรจะต้องเริ่มแบบไหน ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการเขียนตอบคำถามได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้ก็สามารถเขียนส่งการบ้านให้พี่ๆเขาตรวจ ก็แล้วแต่ความขยันเลยเขียนได้มากตามที่ต้องการ ขยันมากก็เขียนมาก ก็จะเป็นส่วนดีสำหรับเราเอง เพราะว่าพี่เขาก็จะมี feedback ใน การบ้านของเราว่าเออตรงนี้ควรจะไปเพิ่มตรงไหนให้มันดีขึ้นเพื่อที่จะดึงคะแนนของเราให้ได้มากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ก็อยากจะฝากถึงทุกคนถ้าอยากจะลองมาเรียนคอร์ส IELTS ก็ฝาก Good Language ไว้ด้วยนะคะ เป็นสถาบันที่ดีแล้วก็เรียนแล้วมีความสุขแล้วก็ได้คะแนนตามที่ทุกคนตั้งใจไว้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกที่เรียน IELTS ที่นี่นะคะ คือช่วยได้เยอะมากๆในการสอบครั้งนี้ อย่างเช่น part เขียนก็คือพี่ก็จะมีเทคนิคมาสอนเราทำให้เราสามารถ คะแนนเยอะขึ้นได้ ส่วน part speaking คืออาจารย์ที่นี่จะเป็นกันเองมากทำให้เราสามารถพูดได้อย่างเต็มที่เลย ก็จะช่วยเราตอนที่จะสอบจริงนะคะ แล้วก็ part ฟังกับ part อ่าน อาจารย์เขาก็จะเอาข้อสอบจริงมาให้เราเลย อันเนี้ยคือช่วยได้มาก เพราะว่าทำให้เราไม่ตื่นเต้นตอนที่จะสอบจริงค่ะ คือเรียนที่นี่ช่วยได้เยอะมากๆค่ะ
ก็เรียนที่ Good Language ก็ทำให้ผมสามารถได้คะแนน IELTS ถึง หกจุดห้า ในการสอบครั้งแรก ก็ต้องขอบคุณอาจารย์แล้วก็ เอ่ออาจารย์หลาย ๆ คนครับที่ช่วยสอนทั้ง writing reading listening ให้สามารถทำได้คะแนนดีขนาดนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นก็ขอบคุณมากครับ สิ่งที่ได้ก็ได้พวกความรู้โดยเฉพาะเทคนิคการเขียน writing เพราะว่าผมไม่เคยเรียน writing อะไรอย่างนี้มาก่อน แล้วพอได้มาเรียนที่นี่ก็ทำให้ได้รู้ว่าในการเขียน IELTS แล้วก็การเขียนอังกฤษในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือโรงเรียนก็สามารถนำกับสิ่งที่ได้เรียนจาก Good Language ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย